สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโออีกครั้งนะครับ วันนี้โอจะพาทุกคนมาดูตัว ปาเจโร่ ตัวใหม่นะครับ ที่เป็นตัวฉลอง หกสิบ ปีนะครับ กับสีใหม่ตัวสีแดงนะครับ ที่เป็น Passion Red นะครับ สีใหม่ล่าสุดของตัวมิตซูเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้มีเฉพาะในตัวขับสองกับขับสี่เท่านั้นนะครับ ในตัวรุ่น Elite ยังไม่มีนะ แล้วก็ตัวรุ่น จี ที Plus ก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มีแค่สองรุ่นเท่านั้นคือตัว จี ที Premium ขับสองกับขับสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นในตัวคลิปตอนนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวที่กระจังด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในเรื่องตัวสีเงินนะครับ พร้อมกับในเรื่องไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่ตัวเป็นตัว Spectrum นะครับ พร้อมกับในเรื่องตัวไฟที่เป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวล้อก็จะเป็นในเรื่องตัวอลูมิเนียมนะครับ อลลอย เป็นล้อสี two-tone นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็สามารถแต่งเป็น Elite ได้นะ ทำล้อดำได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ในเรื่องตัวเส้นสายนะครับ ก็ให้ความสวยงามนะครับผม ไฟด้านท้ายก็สว่างชัดเจนนะครับ เวลาตอนกลางคืนนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้เรามากยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวกันชนท้ายก็จะเป็นสีเงินนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ หรือว่าใครชอบทำเป็นสีดำก็จัดให้ได้นะครับ หรือใครชอบใส่ชุดแต่งแบบดูดูโหดๆอันนี้ก็จัดให้ได้นะครับ ชอบแบบไหนก็มาคุยกันนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ในเรื่องตัวที่เป็นกระจกมองข้างที่เป็นโครเมียมนะครับ หรือใครที่ชอบเป็นในเรื่องตัวทำเป็นกระจกมองข้างสีดำก็จัดให้ได้นะครับ พร้อมกับในเรื่องคิ้วโครเมียมขอบประตูนะครับ ก็จะเป็นสีเงิน ใครที่ชอบเป็นสีดำก็จัดให้ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เบ้ามือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ใครที่ต้องการเป็นสีดำก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับ เอาว่าถ้าชอบต้องการแต่งหล่อแต่งดุดันนะครับ แต่งคมๆเท่ๆไม่เหมือนใครเนี่ยโอ้ยินดีถนัดจัดให้นะครับ ขอให้บอกนะครับว่าอยากได้แบบไหนแต่งรถออกมาแนวไหนเนี่ยยินดีจัดให้ตามความต้องการแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ในเรื่องตัวกระจกมองข้างที่เป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องตัว กล้องมองภาพรอบคันมาให้เหมือนกันนะครับ ออปชันที่มีในตัวตัว จี ที Premium นะครับ ขับสอง ขับสี่ ก็จะมีเหมือนกันหมดนะครับ แต่ต่างกันแค่เรื่องสีนะครับ แล้วก็ซื้อในช่วงนี้นะครับ จะมีโปรโมชั่นพิเศษ เดี๋ยวมีอะไรจะพาไปดูในตัวรถด้านในนะครับ ว่าลูกค้าจะได้อะไรเพิ่มถ้าซื้อในช่วงนี้นะครับ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ ที่ลูกค้าจะได้พิเศษเพิ่มขึ้นนั่นก็คือ ยังไม่บอกนะครับ เบาะหนังก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้จอ แปด นิ้วนะครับ สิ่งที่พิเศษทัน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 ก็คือตัวนี้ครับ ซื้อในช่วงนี้นะครับ แถมที่ชาร์จ wireless ให้ด้วยนะครับ ที่รองรับกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่รองรับการชาร์จแบบ wireless ไร้สายนะครับ ตัวที่โชว์ตัวนี้จะเป็นในเรื่องตัวรุ่นขับสี่นะครับ สามารถปรับโหมดการขับขี่เป็น สอง ล้อ สี่ ล้อได้ตามสภาพถนนนะครับผม มาดูในฝั่งของผู้ขับขี่บ้างนะครับ เบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ บนพวงมาลัยก็ยังเหมือนเดิมกับในตัวรุ่น จี ที Premium ทุกอย่างนะครับ ก็ด้านขวาเป็น Adaptive Cruise Control ตั้งล็อกความเร็วได้นะครับ รับสายวางสายนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นในเรื่องควบคุมเครื่องเสียงวิทยุอะไรพวกนี้นะครับ เปลี่ยนคลื่นสถานีวิทยุ ดูกล้องรอบคันอะไรพวกนี้ก็ควบคุมในด้านฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวจอ แปด นิ้วก็แสดงผลในเรื่องเวลาเราเข้าเกียร์ถอยก็จะมีภาพขึ้นจอแล้วก็เส้นบอกระยะเส้นทิศทางในการเลี้ยวอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไปในส่วนกันต่อไปเลยนะครับ ว่าจะพาไปดูส่วนไหนบ้างนะครับ มาในส่วนกันที่เป็นของตัวผู้โดยสารแถวสองนะครับ เบาะก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ก็จะมีในส่วนตัวที่เป็นในเรื่องพวกตัวที่วางแขนอะไรพวกนี้นะครับ วางดึงลงมาได้เป็นที่พักแขนนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องตัวจอกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นจอกลางกันนะครับ นี่ครับผมจอกลางนะครับ แล้วก็วันออกรถก็แถมตัว เอช ดี เอ็ม ไอ Wi-Fi นะครับ รับสัญญาณตัวภาพจากมือถือขึ้นจอได้นะครับ และยังมีหูฟังให้อีกหนึ่งคู่นะครับ ไว้สำหรับเด็กๆนะครับ เวลาเดินทางอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพมุมกว้างนะครับ ตัวรถนะครับว่า เดิมๆมาจากโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ และตอนยังไม่แต่งนะครับ และเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีตัวอย่างที่แต่งแล้วนะครับ ให้ดูว่าแต่งออกแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครที่ต้องการแต่งประมาณไหน อยากได้ประมาณไหนก็ขอให้เข้ามาคุยกันนะครับ เดิมๆก็หล่อนะครับ ตัวรถเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ และสีก็จะเป็นสีฉลอง หกสิบ ปี สีใหม่สีล่าสุดนะครับ เป็นสีแดง เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูคลิปแต่งท้ายท้ายคลิปนะครับผม สวัสดีครับ